สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ติดตามช่องก่อนนะครับ อุ้ยลาวหล่ออินเตอร์นะครับติดตามนะวันนี้มีนักเรียนถามหลายคนมากครับว่า จะมาทำอะไรวันนี้ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องเต่านะครับ วันนี้จะมีเต่ามานำเสนอนะครับ วันนี้อันนี้นะครับก็คือ น้องเงิน อันนี้คือน้องทองนะครับ มีนักเรียนสงสัยว่ามันคือเต่าอะไรแปลกๆมันคือเต่ายักษ์ซูคาต้านะครับ เต่าที่ใหญ่อันดับ3ของโลกนะครับ ทีนี้นักเรียนอยากทราบเกี่ยวกับเต่าเรื่องอะไรบ้างให้ส่งคำถามขึ้นมาเลยครับ ถามว่าอะไรครับ
เต่านี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ ตอนซื้อมามันออกวันที่4พฤษภานะครับ ตอนนี้ก็พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา5เดือนนะครับ5เดือนพัฒนาการก็จะโตขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ประมาณสัก6นิ้วนะครับ
เต่า เต่านี้กินอะไรเป็นอาหารครับ
ตอนนี้อาหารของเขานะครับ จะกิน อาหารเม็ดอย่างเดียวเลย แต่โดยธรรมชาติของเขาคือจะกินพวกใบไม้ กินพวกหญ้าพวกอะไรได้หลายอย่างนะครับ
ครับ เต่านี้โตได้มากเท่าไหร่ครับ
มีอะไรครับ เต่านี้นะครับ อายุความโตถือว่าโตได้มากเลย เท่ากับลังนี้เลยนะครับ ที่สังเกตประมาณไม่ต่ำกว่า100 โลนะครับ แต่ว่าอายุของเขานะครับ ประมาณ100 ปีขึ้นนะครับ100 ปีขึ้น
อ๋อ เมื่อโตเต็มวัยแล้วจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
โตเต็มวัยของเขาน้ำหนักอยู่ประมาณที่100ถึง150 กิโล
อ๋อครับ
นะครับถือว่าเยอะมากสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาถามอะไรเดี๋ยวค่อยส่งคำถามขึ้นมาให้นะครับ วันนี้น้องก้อนเงินก้อนทองก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ